เทสก่อนส่ง Hotone นะฮะตัวนี้เป็น 4 ฟังก์ชันเลย ก็ มีเป็น X pedal expression pedal แล้วก็มี volume แล้วก็มี wah แล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือ wah กับ volume ทำงานพร้อมกันก็คือถ้าเราเหยียบถ้าเราไปโหมดนี้ปุ๊บถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ยจะเป็น wah ถ้าเราไม่เหยียบปุ๊บตัวนี้จะทำงานเป็น volume ปิดเสียงนี้เลย ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเซตนะครับว่าเงียบสุดเนี่ยคือเงียบเลย ไปถึงดังหรือว่าจะไม่ต้องเงียบสุดอะไรประมาณเนี้ยลองปรับดูก็เนี่ยผมจะลองโหมด wah นะ อันนี้โหมด wah ถ้าไม่เหยียบก็จะไม่ทำงานปกตินะครับตัวนี้สามารถใส่แกะตรงเนี้ยหมุนตรงเนี้ยแล้วใส่ถ่านได้นะ ถ่านที่เป็นสี่เหลี่ยม ผมลองเปิดแล้วนะ เปิดปุ๊บ ลองใช้โหมดบนสุดเนาะ นี่เป็น wah พอเราออก wah ปุ๊บก็จะเป็น volume นะครับ ก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ